ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ฮ่องกงชัตดาวน์ พายุโซนร้อนไลออนร็อก ทั้งลมทั้งฝนตกหนัก เว็บไซต์เซาท์มอร์นิงโพสต์ สื่อภาษาอังกฤษในฮ่องกงรายงานอิทธิพลของพายุโซนร้อนไลออนร็อกก่อให้เกิดลมกระโชกแรงฝนตกหนักบนเกาะฮ่องกง ขณะที่ทางการฮ่องกงได้สั่งปิดโรงเรียนและหยุดการให้บริการทางสาธารณะ รวมทั้งปิดศูนย์ฉีดวัคซีนต้านโควิดในวันเสาร์นี้ ขณะพายุไลออนร็อกเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำทางภาคใต้ของสำนักอุตุนิยมวิทยาของฮ่องกงได้ออกประกาศคำเตือนเมื่อช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาให้ประชาชนระมัดระวังฝนตกหนัก จนอาจวัดปริมาณน้ำฝนได้ถึง สามสิบ มิลลิเมตรภายในหนึ่งชั่วโมง หลังจากก่อนหน้านี้ทางการจีนและฮ่องกงได้ยกระดับเตือนภัยพายุโซนร้อนไลออนร็อกขึ้นเป็นระดับ สาม เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่นของฮ่องกง ศูนย์กลางของพายุโซนร้อนไลออนร็อกได้อยู่ห่างจากฮ่องกงไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร และกำลังเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำไปยังอ่าวตังเกีย มุ่งหน้าสู่ทางภาคเหนือของเวียดนาม ขณะที่ผู้คนบนเกาะฮ่องกงได้ถ่ายคลิปท้องถนนในฮ่องกงที่ถูกน้ำท่วมเนื่องจากฝนตกหนัก จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนไลออนร็อกมาเผยแพร่ทางทวิตเตอร์ด้วย
會唔會有個火爐度㗎？哎呀，哎呀，有啊，有車喺度啊，
有車喎可能。
有啊，有
阿良有啊，有車喺度啊。
有車啊，白色嘅嗰架，有車喺度啊。
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.